งามเหลือเกินเพลินพิศติดใจ ดอกไม้เวียงเหนือแสงงามเพิ่มความนิยมชมเชย โอ้สาวเมืองเหนือนี่เอ่ยสวยกะไรบอกเคยพบเลยในสามโลกนี้ ผิวงามยามพิษติดตรึง กลิ่นสาวเจ้าหอมซึ้งตรึงใจทวี สาวสวยจริงสวยยิ่งทุกที สี สมจริงสวยสิ้นงามตาเพลินหรือไทยได้เห็นสาวชาวนครแหล่งงาม เพลินชมตัวเขตคามงามใจงอปูชา สาวเอ๋ยใจฉันนี่นา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมรายการพิเศษ
รัก
จากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ วันนี้นะครับเราคณะนักศึกษาหลักสูตร นักบริหารงานประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 40 ของสถาบันการประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์ จะเดินทางไปทัศนศึกษาและดูงานในจังหวัดทางภาคเหนือคือจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่และประเทศพม่าครับ เรามีนักศึกษาทั้งหมดอยู่ 31 คน เพราะฉะนั้นการเดินทางในเที่ยวนี้เราจะประกอบด้วย เจ้าหน้าที่และนักศึกษาจำนวนทั้งหมด 36 คนครับ เป็นนักศึกษา 31 และอาจารย์และเจ้าหน้าที่อีก 5 คนนะครับ เดินทางในระหว่างวันนี้ครับคือวันที่ 27 สิงหาคม ไปสิ้นสุดเอาวันที่ 3 กันยายนนะครับ ตลอดระยะเวลาที่เราเดินทางนั้นนะครับ เราคงจะมีเรื่องราวมาเล่าให้ท่านผู้ชม ได้รับฟังรับชมกันนะครับ ว่า มีอะไรที่น่าสนุกสนานและตื่นเต้นบ้าง
มุกดาสุทันมานุวัฒน์ตุ๋ยไงคะ ขณะนี้พวกเราก็มาพร้อมกันที่ท่าอากาศยานกรุงเทพ ก็ใกล้เวลา 7 นาฬิกาแล้วค่ะ พวกเราทุกคนก็ ตื่นเต้นสนุกสนานแล้วก็ บรรยากาศก็อบอุ่นนะคะ ลองไปดูบรรยากาศภายในห้อง VIP 3 ไหมคะ คณะนักศึกษาหลักสูตร นักบริหารงานประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 40 จำนวน 31 คน พร้อมผู้อำนวยการ อาจารย์ และเจ้าหน้าที่ของสถาบันการประชาสัมพันธ์อีก 5 คน รวมทั้งสิ้น 36 คน พร้อมหน้าพร้อมตากันที่ห้อง VIP ของท่าอากาศยานกรุงเทพ สายภายในประเทศ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาหรือ 6 โมงเช้า ดูทุกคนกระตือรือร้น และดูสดชื่นเป็นพิเศษมากกว่าทุกวัน บรรยากาศในวันนี้นะคะ ไม่เหมือนกับบรรยากาศในห้องเรียนในวันที่ผ่านๆมา ความใฝ่ฝันของพวกเราในการมาอบรมหลักสูตรนี้ก็คือ การเดินทางไปดูงานนอกสถานที่นี้ล่ะค่ะ พวกเราใช้เวลาอยู่ที่ห้อง VIP จนถึงเวลา 7:30 น.จึงออกเดินทางมุ่งสู่จังหวัดเชียงราย โดยสายการบินไทย เที่ยวบินที่ TG 130 ค่ะ
Pepito mi corazón, Pepito de mis amores, cántame así, cántame así, con amor. Pepito, eres mi vida.
สวัสดีค่ะประภัสสรต้อยค่ะจำได้หรือเปล่าคะจำได้หรือเปล่าคะเรามาถึงเชียงรายแล้วนะคะ4 วัน 4 คืนที่เชียงราย เราจะได้พบกับสิ่งที่สวยๆงามๆหลายที่นะคะ นอกจากพระตำหนักดอยตุงที่สวยงามแล้ว เราจะขึ้นไปเยี่ยมดอยแม่สลองไปดูการชงชานะคะ เราจะได้รู้กันว่าชารสดีจะต้องมีลักษณะอย่างไร และพิธีชงชาที่จะทำให้ชานั้นมีรสอร่อย หอมหวนชวนรับประทาน จะต้องมีลักษณะของการดำเนินการอย่างไร อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามค่ะ เมื่อถึงท่าอากาศยานจังหวัดเชียงราย พวกเราเข้าห้อง VIP ได้รับความกรุณาจากท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย คุณอรุณณรงค์ชัย ให้การต้อนรับ จากนั้นออกจากท่าอากาศยานจังหวัด โดยรถบัสปรับอากาศ ไปคารวะอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช พวกเราขอพรจากท่านให้สำเร็จการอบรมและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในการเดินทางมาดูงานที่จังหวัดเชียงราย 5 วัน 4 คืนนี้ เราจะพักกันที่โรงแรมเวียงอิน ถนนพหลโยธิน จังหวัดเชียงรายค่ะ
วันแรกของการเดินทางนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2543 พวกเราไปทัศนศึกษาแม่น้ำกก หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน ริมแม่น้ำบ้านท่าตอนแล้ว ก็ออกเดินทางล่องเรือทัศนศึกษาแม่น้ำกก จากต้นน้ำแม่กกที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เยี่ยมชมหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร ตื่นเต้นหวาดเสียว แต่สนุกสนานมากครับ ในค่ำวันนี้หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารค่ำและได้ชมทิวทัศน์เชียงรายยามราตรีที่โรงแรมลานคำชั้น 7 พวกเราทุกคนนอนหลับสนิทอย่างไม่รู้สติเลยทีเดียวครับ
วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2543 ซึ่งเป็นวันที่ 2 ของการศึกษาดูงาน พวกเราออกเดินทางจากที่พักโดยรถตู้ปรับอากาศจำนวน 4 คัน เข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้รับความกรุณาจากคุณปรีชาบุตรศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย บรรยายสรุปถึงสภาพสังคม เศรษฐกิจ และภูมิประเทศของจังหวัดเชียงรายรวมทั้งข้อดีข้อเสียและอุปสรรคต่างๆของจังหวัด หลังจากนั้นเราไปชมวัดพระแก้ว ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตในอดีต
ตอนบ่าย พวกเราเดินทางไปดูงานที่หอการค้าจังหวัดเชียงราย และรับฟังการบรรยายสรุปเรื่องสภาพเศรษฐกิจการค้า การส่งออกของจังหวัดเชียงราย และการใช้กลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ โดยท่านประธานหอการค้าจังหวัดเชียงราย คือคุณอนันต์เหล่าธรรมทัศน์และคณะเป็นผู้บรรยาย
ในตอนค่ำไปศึกษาดูงานการประชาสัมพันธ์ของศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขา ฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานและการใช้สื่อเพื่อประชาสัมพันธ์ของศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขา ค่ำวันนี้เรารับประทานอาหารค่ำแบบขันโตกดินเนอร์ พร้อมชม Amazing Mini Light and Sound Presentation เชียงราย และชมการแสดงของชาวเขาค่ะ ในค่ำคืนนี้พวกเราหลับสนิทอีกคืนหนึ่ง
ณราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจเชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นวาแวมด้วยแสงจันทรานภาสดใส ริมน้ำกกเย็นด้วยลมพริ้วผ่านซ่านซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงรายมีเธอและฉัน
วันอังคารที่ 29 สิงหาคม 2543 ซึ่งเป็นวันที่
ร่วมสัมพันธ์
3 ของการเดินทาง พวกเราศึกษาดูงานสื่อสารมวลชน ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดเชียงราย โดยท่านผู้อำนวยการ คุณอาชันสุขวรา กรุณาให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยาย ถึงภารกิจ บทบาท และหน้าที่ของสวท.เชียงราย หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปถึงลานทองวิลเลจเพื่อชมการแสดงประเพณีวัฒนธรรม ประเทศลุ่มน้ำโขงตอนบน สวยงามมากและตื่นตาตื่นใจมากทีเดียวครับ
เรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ นั่งลงก่อนค่ะน้องแอปเปิลจ๋า น้องแอปเปิลของเรานะคะเป็นเพศหญิงอายุเพิ่งได้9 ปีนะคะแต่มีความสามารถหลายอย่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับเสียงปรบมือเสียงปรบมือคือกำลังใจนะคะ คงต้องการพักผ่อนแล้วนะคะนอนลงค่ะ
ในตอนบ่ายของการเดินทางวันที่ 3 นี้ พวกเรามุ่งหน้าไปยังดอยแม่สลอง เยี่ยมชมและรับฟังการบรรยายสรุปเรื่องวัฒนธรรมและความเป็นมาของหมู่บ้านสันติคีรี จากคุณประคองขัตติยะ ประธานองค์การบริหารส่วนตำบลสันติคีรี และได้รับชมการสาธิตวิธีชงชา และชิมชาอูหลงอันลือชื่อด้วยค่ะ
และในวันที่ 4 ของการเดินทางในจังหวัดเชียงราย คือวันพุธที่ 30 สิงหาคม 2543 เราเริ่มต้นด้วยการศึกษาดูงาน ประชาสัมพันธ์ โครงการพัฒนาดอยตุง สวนสมเด็จย่า และกราบนมัสการพระธาตุดอยตุง สวยงามมาก และสุดประทับใจจริงๆครับ
ในการจัดฝึกอบรมนั้น วัตถุประสงค์ของการจัดอบรมต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ 3 อย่างคือ ต้องการให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับทั้งความรู้หรือ knowledge ทักษะหรือ skill แล้วก็ attitude คือทัศนคติที่ดีขึ้น องค์ประกอบทั้ง 3 นี้เราจะได้รับทั้งจากในห้องเรียน และแน่นอนจากการศึกษาดูงานนอกสถานที่ เพื่อที่จะได้นำความรู้จากห้องเรียนมาประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ดูในสิ่งที่เราได้เรียนมาว่างานประชาสัมพันธ์นั้น องค์กรต่างๆ หน่วยงานต่างๆ เขาสามารถที่จะนำไปใช้เป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จได้อย่างไรบ้าง และนี่คือวัตถุประสงค์ของการนำนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารงานประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 40 ของสถาบันการประชาสัมพันธ์ มาศึกษาดูงานนอกสถานที่ ณพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา และเชียงใหม่ ซึ่งเป็น 3 จังหวัดแห่งความเจริญในท้องถิ่นภาคเหนือ
ค่ะพี่แจ๊สสุกัญญาค่ะเรามาทัศนศึกษากันที่อำเภอท่าขี้เหล็กนะคะประเทศพม่านะคะซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะวิวทิวทัศน์ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะเป็นภูมิประเทศของท่าขี้เหล็กนะคะ ในตอนบ่ายของวันที่ 30 สิงหาคม 2543 พวกเราได้เดินทางไปอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นพื้นที่เหนือสุดของประเทศไทยนะคะ และเดินทางเข้าไปที่อำเภอท่าขี้เหล็กประเทศสหภาพพม่า เพื่อศึกษาภูมิประเทศ แล้วเดินทางต่อไปที่ภูชมดาว ซึ่งตั้งอยู่ที่กิ่งอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย พวกเราได้รับประทานอาหารค่ำร่วมกันที่ภูชมดาว กับบรรยากาศอันแสนโรแมนติก ท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติ ซึ่งล้อมรอบด้วยภูเขาและป่าไม้นานาพันธุ์
สวัสดีค่ะ วิไลวรรณ พบประเสริฐแดงหญิงนะคะ ขณะนี้นักศึกษาผู้บริหารงานประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 40 ได้เดินทางมาถึงจังหวัดพะเยาค่ะ พะเยาเป็นเมืองที่ร่มรื่นมาก อากาศดี แล้วก็มีที่สวยๆงามๆหลายแห่งนะคะ มีกวานพะเยาที่เป็นแหล่งน้ำจืดประมงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีวัดศรีคมคำ และขณะนี้นักศึกษาได้เดินทางมาถึงวัดอนาลโยค่ะ เดี๋ยวนักศึกษาจะเดินเข้าไปชมในบริเวณวัดนะคะ เป็นวัดที่ทางธรรมยุตนิกายค่ะ ขอเชิญนักศึกษา เข้าชมข้างในบริเวณวัดได้ค่ะ
เห็นแดนแผ่นดินท้องถิ่นไทยงาม ดูอยู่ด้วยความเพลินใจนิยม อากาศก็ดีน่าสบายพระพายรื่นรมใครได้มาชมคงชื่นในใจ สวยงามชื่นจริงทุกสิ่งสักครา มีห้วยละหานลำธารแนวพราย น้ำตกกระเซ็นเป็นฟอง ละอองพราวไป ลอยช่ำหรือไทยชวนให้ชื่นบาน เขาสูงงามงามคำฟ้า อยู่ ชวนชื่นชูแงนดูอยู่นาน สายน้ำซับซ้อนแลดู
สธิพันธ์คมสันนะครับผมติ๊บดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ เช้าวันนี้คณะของเราได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คุณประวิตรศรีโสพลนะครับ ท่านได้ให้การต้อนรับคณะของสถาบันด้วยความอบอุ่น ท่านให้ความสำคัญกับงานประชาสัมพันธ์อย่างสูงยิ่ง ในช่วง 3 วันกับ 2 คืนนี้ เรามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายครับ ลองตามผมมาดูว่าเราทำอะไรกันบ้าง ในวันแรกที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2543 คณะของเราเดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัด เพื่อเยี่ยมเยียนและศึกษาดูงานประชาสัมพันธ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ ที่นั่นมีคุณวิเชียรนุ่นรอดประชาสัมพันธ์จังหวัด ได้ให้การต้อนรับคณะของเราพร้อมกับบรรยายสรุปและก็ตอบข้อซักถาม ต่อจากนั้นคณะของเราได้เข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านคือคุณประวิตรศรีโสพล เราได้ฟังบรรยายสรุปจากท่าน หลังจากนั้นก็ได้เยี่ยมชมสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 3 แห่งใหม่ และศึกษาดูงานสื่อสารมวลชนที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ที่นั่นคุณวิเชียร กีรติการชัย ผู้อำนวยการสถานี และคณะได้ต้อนรับคณะของเราพร้อมกับได้บรรยายสรุป ในบ่ายวันเดียวกัน ได้เดินทางไปศึกษาดูงานสื่อสารเพื่อการพัฒนาของมูลนิธิโลกทัศน์ไทย และฟังการบรรยายสรุปโดยคุณพงษ์ธาดาสุริยะ กรรมการผู้จัดการมูลนิธิ วันเสาร์ที่ 2 กันยายน 2543 ซึ่งเป็นวันที่ 2 ในจังหวัดเชียงใหม่ คณะของเราได้ไปเยี่ยมชมกิจการสถานีเรดาร์ดอยอินทนนท์ของกองทัพอากาศ พร้อมกับนมัสการพระมหาธาตุนพเมธนีดล และพระมหาธาตุนพภูมิสิริ และสถูปเจ้าอินทวิชานนท์และศึกษาดูงานอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์โดยผู้แทนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเป็นผู้บรรยายสรุป ในวันสุดท้ายของการเดินทางศึกษาดูงาน ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2543 ก่อนที่เราจะเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานคร คณะนักศึกษาได้เข้าวัดฟังธรรม ณ วัดสวนดอก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยคณาจารย์ของ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ในวันนั้นเป็นการสนทนาธรรมและทำสมาธิจิต พัฒนาสมดุลโลก สมดุลใจ และสมดุลวาจา วันนั้นเราได้รับความสงบทางด้านจิตใจเป็นอย่างยิ่งก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครด้วยความอาวรณ์
เป็นไงบ้างครับ 8 วัน 7 คืนนะครับ ดูงานทางภาคเหนือ คิดว่าคงจะได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้มีความประสบการณ์ มี ความรู้มากมายนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดพะเยา และประเทศพม่า ครับพวกเราเนี่ยครับพร้อมที่จะขึ้นเครื่องบินกันในอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วล่ะครับ เวลา 16 นาฬิกาเราจะออกจากเชียงใหม่ ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ด้วยเที่ยวบิน TG 109 และจะไปถึงที่กรุงเทพมหานครเวลา 17 นาฬิกาครับ จากนั้นพวกเราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันครับ เพื่อที่จะมาเรียนต่อในวันรุ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ลืมรักราสามัคคี ที่สวนดอกนี้ไงเล่า สายทานห้วยแก้วเย็นใสดังเงา เหมือนใจ พวกเราใสเย็นดังทาน ทองกวาวเหมือนความฝัน ร่วงพลันเตือนถึงวันคืนผ่าน อยู่กันมา นาน ร่วมมิตรสรักสรานสดใส แต่วันนี้ไปไม่เหลือเลย ลาแล้วที่เคยเชยไกล